แล้วเพลงนี้ได้ข่าวว่าคนแต่งคือ
เป้วงไม้จ้า
อ๋อ
อ๋อ
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วเราคุณสามีคือคุณเป๊กเปรมเนี่ยไปนั่งร้านหมูกระทะ
อือหือ
แล้วหันไปเจอเออนั่นเป้วงไม้นี่
ก็จะเจอกันอย่างนี้เลย
เขาก็เลยเจอกัน
อ่า
แล้วก็คุยกันว่าเอ้ยตอนนี้นิวอ่ะเอ่อทำค่ายเพลงนะกำลังหานักแต่งเพลงเฮ้ยพี่ผมอ่ะมี ผมว่ามีเอ่อเพลงนะเยอะมากเลยเดี๋ยวผมว่าเพลงนี้น่าจะเหมาะกับพี่นิว Yes เป้เป้ปะ
เหมือน เหมือนทำเหมือนเป้อีกแล้วเมื่อกี้เหมือนตัวนี้ก็เหมือนเป้อีกแล้ว
ไอ้แล้วอ่ะ
แฟนๆไม่ต้องแคปหน้าจอให้เป้นะครับ อ๋อพี่เป้เสนอตัวเลยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วก็เลยเอาเพลงนี้เป็นแบบเกากีตาร์
อืม
นี่อยากจะเอาไปโปรโมทเอ้ยไม่ไม่ใช่โปรโมทแบบไปเผยแพร่เออเพราะว่ามันเพราะมาก
เวอร์ชัน
เวอร์ชันเป้คือดีดกีตาร์อะคูสติกแล้วร้องเพลงนี้แต่ว่าพอมันมาเป็นเวอร์ชันนิวอ่ะนิวก็จะเปลี่ยนคำบ้าง
อืม
อืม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 
เปลี่ยน meaning หน่อยๆแล้วก็เปลี่ยนสไตล์เพลงซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เป้เป็นคนทำเป้กับ กับน้องซิกตี้ไมล์ เอิร์มเอิร์ม
เอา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 
เบิ้มซิกตี้ไมล์
อืม
อื ม
ใช่ค่ะ
เออพอบอกว่าเป็นเป้วงไมค์ character เขาใช่เลยนะ
ก็ character เพลงก็ใช่นะ
เป้ก็จะไม่ไว้ใจใครง่ายๆให้ใจเจ็บ
ใจ ง่าย
เอาอะไร
อ่า ไม่ต้องแคปให้พี่เป้นะครับผม
ภาพลอยเออ
จริงเหรอ
เออ